สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องทำอะไรดี Channel นะคะ วันนี้ทำอะไรดี Channel จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ โกยเงินเว็บ Love thai นะคะ เป็นเว็บหาเงินออนไลน์ปี สองพันยี่สิบ เนาะอ่าเรามาดูวิธีการสมัครเว็บไซต์นี้กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ เราก็สามารถลงทะเบียนได้ตรงนี้เลยนะคะ เห็นคำว่าลงทะเบียนไหมคะคลิกเข้าไปเลยค่ะ ช่องแรกนะคะ ช่องแรกให้เพื่อนๆใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ ช่องนี้นะใส่เป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ พอใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้ว ช่องที่สองให้เราพิมพ์เป็นชื่อก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะในช่องนี้นะ แล้วก็ช่องที่สามและก็ช่องที่สี่นะคะสองช่องนี้นะให้ทุกคนนะคะทำการตั้งรหัสผ่านนะคะสองช่องนี้ต้องเป็นรหัสตัวเดียวกันนะคะทุกคนจะใส่หมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ทั้งหมดสี่ช่องเป็นใส่หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ส่วนบรรทัดที่ห้านะคะ บรรทัดนี้สำคัญที่สุดนะคะ ให้ทุกคนใส่รหัสคำเชิญของทำอะไรดี Channel ลงไปนะคะ จะเป็นห้าสามสองเก้าเจ็ดนะคะ จะเป็นหมายเลขคำเชิญนี้นะ ให้ทุกคนใส่หมายเลขนี้ลงไปนะคะหลังจากที่ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าจดทะเบียนทันทีนะคะ เห็นไหมเห็นคำว่าจดทะเบียนตรงนี้ไหมคะ คลิกตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ ก็เป็นการลงทะเบียนสำเร็จนะคะ แต่ว่าถ้าหากคนไหนอยากจะทำการดาวน์โหลดแอป ก็สามารถดาวน์โหลดไปติดตั้งไว้ในเครื่องเราได้นะคะ ย้ำนะคะ มันจะไม่มีใน Play Store หรือ App Store นะคะ ให้เพื่อนๆนำลิงก์คัดลอกลิงก์นี้ไปวางใน Google Chrome นะคะ แล้วกดทำการดาวน์โหลดนะคะ ย้ำนะคะ ให้ Copy ลิงก์ไปวางใน Google Chrome แล้วกดดาวน์โหลดนะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดเลยมันจะดาวน์โหลดไม่ได้เนาะต้องผ่าน Google Chrome นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชีสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเข้าระบบการทำงานนะคะเข้าทำงานเลยนะค่ะหน้าตาของแอปพลิเคชัน Love thai จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะย้ำนะคะสายฟรีสามารถทำได้สามวันนะคะ สายฟรีทำได้สามวัน ถ้าเพื่อนอยากทำการอัปเกรด วี ไอ พี ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าเราต้องใช้เงินเติมเข้าไปนะคะ ย้ำนะคะ ย้ำอีกครั้งการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าเราจะลงทุนหรือเติมให้เราคิดและไตร่ตรองให้ดีนะคะ เว็บพวกนี้สามารถบินได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ทำอะไรดี Channel จะมาสอนเพื่อนๆโกยเงินวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ของเว็บ Love thai นะคะ ย้ำนะคะ การเติมเงินเว็บ Love thai มีความเสี่ยงนะคะ แต่วันนี้เราจะมาสอนเนาะ การ ทำงานนะคะมีมีขั้นตอนดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนกดไปตรงรูปมือเห็นไหมรูปมือเหลืองๆนะคะ ของเราสายฟรีเราจะทำได้สามวันนะคะฟรีสามวันได้เงินวันละยี่สิบสี่บาทเนาะก็ตกเจ็ดสิบสองบาท มันจะถอนไม่ได้นะคะ เว็บนี้ถอนขั้นต่ำแปดร้อยบาทนะคะ เว็บนี้ถอนขั้นต่ำแปดร้อยบาท ขั้นตอนการโกยเงินมีดังนี้นะคะ เราต้องเติมนะคะ เราต้องเติม เราต้องเติมเนาะเพื่อทำการโกยเงินนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะทำการเติม วี ไอ พี แปดร้อยนะคะ ให้เติม วี ไอ พี แปดร้อยนะในการโกยเงินนะ เดี๋ยวจะสอนนะคะว่าทำอย่างไรเนาะ วี ไอ พี แปดร้อย ก็คือเราจะเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเติมบัญชีหลักเราไปแปดร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเป็นรหัสคำเชิญของเพื่อนเพื่อนๆนะ เห็นไหม ตรงนี้นะ ตรงนี้คือรหัสคำเชิญของเพื่อนๆ ให้ทุกคนใช้รหัสคำเชิญของตัวเอง เชิญตัวเอง เติมบัญชีที่สอง ที่สาม ที่สี่ และที่ห้านะคะ อันนี้เข้าใจใช่ไหม เข้าใจอยู่เนาะ ให้เรานำลิงก์ของเรานะคะ ไปแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็ทำการเติมเงิน เราจะลงทุนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ แต่ว่าเราจะได้เงินวันละ หนึ่งพัน บาทนะ เพราะว่าเงิน หนึ่งพัน ได้มาจากไหน ได้มาจากบัญชีหลักของเรานะคะ เราแนะนำเพื่อนหนึ่งบัญชี เราจะได้เงินอยู่ที่สี่ขออภัยค่ะ เราจะได้เงินอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เราแนะนำสองบัญชี เราจะได้สองร้อยสี่สิบนะคะ เราแนะนำสามบัญชี เราจะได้สามร้อยหกสิบ สี่บัญชี สี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ห้าบัญชี เราจะได้หกร้อยบาทนะคะ ห้าบัญชีก็คือเราเติมไปบัญชีละแปดร้อยก็เท่ากับ สี่พัน เนาะ แปดห้าสี่สิบก็เท่ากับ สี่พัน บาท แล้วก็บัญชีหลักของเราอีก แปดร้อย นะคะ แล้วก็เท่ากับลงทุนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็เรายังสามารถทำภารกิจได้อีกนะคะ ในบัญชีแต่ละบัญชี เราจะทำภารกิจได้อยู่ที่บัญชีละ ห้าสิบ บาทนะคะ บัญชีละ ห้าสิบ บาทนะ ห้าบัญชี หกบัญชีกับบัญชีหลักเราก็ตก สามร้อย นะคะ รวมนะคะ รวม รวมกับค่าแนะนำของเราจะได้อยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะคะ รวมแล้วได้ เก้าร้อย บาท เกือบถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ เพื่อนๆเนาะ เกือบถึง หนึ่งพัน บาท เงินที่เราเติมไปนะคะ ที่เงินที่เราเติมอัปเกรด วี ไอ พี นะคะ เราสามารถถอนออกมาได้นะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เราถอนบัญชีนี้เสร็จแล้ว เราสามารถทำได้ต่อเลยนะคะ ปั๊ม ปั๊มได้ต่อเลยนะ ปั๊ม ปั๊มยอด อ่า ของผู้แนะนำเราได้ต่อเลยนะคะ อืม นี่คือทำอะไรดี Channel ทำอย่างนี้ทุกวัน ทำอะไรดี Channel ได้ทุกวัน ย้ำนะคะ ให้เติม แปดร้อย เท่านั้นนะ อย่าเติมมากกว่า แปดร้อย ถ้าเราเติม สองพันห้าร้อย ใช่ไหม สองพันห้าร้อย ทำดี Channel เคยลองเคย test ดูแล้ว มองแล้ว สองพันห้าร้อย สองบัญชีก็เท่ากับ ห้าพัน เราได้เงินประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้ม แนะนำให้เติม บัญชี แปดร้อย ห้า ห้าบัญชี หก บัญชีกับบัญชีหลัก ลงทุน สี่พันแปดร้อย บาทเนาะ อันนี้เข้าใจใช่ไหม เข้าใจอยู่เนาะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ของการโกยเงินและเว็บ Love ไทยนะคะ ขั้นตอนการทำงานก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนสามารถศึกษาได้ในแอปนี้เลยนะ กดรูปมือเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการกดรับงานแล้วก็กดไลค์ TikTok Facebook Instagram เท่านี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก แป๊บเดียวเขาก็จะประมวลผลแล้วก็การถอนเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อแอดมินเขาได้เลยนะ แอดมินเขาจะคือจะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมฝ่ายบริการลูกค้า ไลน์ Love ไทย หกหกแปดแปด ขออภัยค่ะ ไลน์ Love ไทย หกหกแปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้คือ ไอ ดี ไลน์ ของเขานะคะ เขาก็ตอบเร็วนะคะเพื่อนๆเนาะ เว็บนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ยังไม่เยอะนะ ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ที่เปิดตัวเนาะ ทำดี Channel ก็ทำทุกวันเลย วันหนึ่งก็ตกประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ ที่ทำดี Channel ทำ ทำดี Channel ทำแบบว่าเงินเข้าบัญชีปุ๊บทำต่อทำต่อทำต่อเลย จากทุนเราอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะ อืม ย้ำทุน สี่พันแปดร้อย นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆจะทำให้ไตร่ตรองเนาะ อืม แต่ว่าทำดี Channel คิดว่า ยังไงถึงวันที่ สิบ แน่นอน ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนแน่นอน หลังจากนี้แล้ว ถ้าเราจะเติมวันไหนให้เราไตร่ตรองให้ดีๆนะคะ ว่ามัน มันพอที่จะบินหรือยังประมาณนี้ ให้เรา ให้เราคิดให้ดีๆเนาะ ให้คิดให้รอบคอบนะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่แหละก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ แต่ว่าลิงก์แรกให้ลงทะเบียนลิงก์เป็นของทำอะไรดี Channel ก่อนนะ คำเชิญแนะนำก็คือ ห้าสามสองเก้าเจ็ด นะคะ ให้ใช้ลิงก์นี้ก่อนนะ อืม ลิงก์ ลิงก์ที่ ลิงก์ถัดไปก็ใช้ลิงก์ตัวเองแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่อยากแนะนำตัวเองเราแนะนำเพื่อนจริงๆก็ได้ แต่ว่า เราแนะนำตัวเองจะดีที่สุด แล้วก็เราไม่ต้องไปยุ่งยากกับใครเนาะ อืม ถ้ามันบินมาเราก็ต้องเพื่อนเราก็จะได้ไม่มาโวยวายกับเรานะคะ ลอง ลองพิจารณาดูนะคะ ทุกคนนะ ถ้าอยากจะทำนะคะ ถ้า ก็มัน มัน มันก็ดีนะคะ ทำดี Channel ทำทุกวันเลย มันก็ดีอยู่ เพราะว่าก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครไม่ อ่าข้องใจอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวทำดี Channel จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ เพื่อปรึกษานะคะว่า ต้องทำแบบไหนอะไรอย่างไรเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ